นภัสเนาะบอกว่าส่งมา33มา21 ปีเนาะเงินเดือน 15,000 ดันพลาดมาส่งมาตรา39นะเจ้าค่ะ นะ4 ปี ขอสาบแช่งเลย นะ เดี๋ยวพี่หมอช่วยนะเจ้าค่ะเตรียมพริกเตรียมเกลือให้เจ้าค่ะ คุณจะเอาไหม เดี๋ยวพี่หมอส่งไปให้นะคุณส่งที่อยู่มาเดี๋ยวส่งพริกส่งเกลือไปให้คุณชินภัทรเนาะเอิบอิ่มฤทธิ์นะคุณมีฤทธิ์นะพี่หมอมีพริกกับเกลือเจ้าค่ะ พี่หมอมีพริกกับเกลือเนาะเดี๋ยวเราไปเนาะตั้งเตาที่สำนักงานประกันสังคมเนาะตัวสำนักงานใหญ่กันดีกว่า นะเตรียมพริกเตรียมเกลือไปคุณชินภัทรเจ้าค่ะพี่หมอเตรียมพริกเตรียมเกลือให้นะเจ้าค่ะ เนาะ ส่งม.39มา21 ปีคุณคือบุคคลที่น่าสงสารที่สุดที่สุด เนาะตอนเมื่อ4 ปีที่แล้วคุณหยุดอยู่เฉยๆนะคุณจะได้เนาะ21 ปีได้ 4,350 ตอนนี้คุณส่งมาตรา39มา4 ปีถ้า4 ปีเต็มเป๊ะๆนะฐานเงินเดือนจาก 15,000 จะเหลือเท่าไหร่เจ้าคะ6,000 นะเหลือประมาณสัก 6,000 6,800 นะเหลือประมาณสัก 6,800 นะเจ้าคะ นะตีให้ 7,000 เอา 7,000 ไปคูณด้วยเนาะตอนนี้25% นะเดี๋ยวพี่หมอคำนวณให้คุณเจ็บใจเล่นๆเจ้าค่ะ นะ พี่หมอมีแต่ซ้ำเติมนะเจ้าค่ะไม่ช่วยหรอก นะพี่หมอแค่ช่วยเอาพริกเอาเกลือให้เท่านั้นแหละ นะ เอา 6,800 เลยกันเนาะแม่นๆนะหมอดูแม่นๆนะ 6,800 ไปคูณด้วยนะ25 ปี 35% กด 35 นะเปอร์เซ็นต์เหลือ 2,380 ไปลาออกหรือยังเจ้าคะ เนาะจาก 4,350 นะอยู่ดีๆไม่ชอบแกว่งตีนหาเสี้ยน นะคุณชินภัทรเจ้าขานะพี่หมอซ้ำเติมคุณนะเจ้าค่ะนะหัวเราะนะให้ฟันหลุดเลยเจ้าค่ะ นะ4 ปีที่แล้วอยู่เฉยๆได้ 4,300 นะคุณชินภัทรเจ้าขานะพี่หมอซ้ำเติมคุณนะเจ้าค่ะนะหัวเราะนะให้ฟันหลุดเลยเจ้าค่ะ นะ4 ปีที่แล้วอยู่เฉยๆได้ 4,350 เนาะด้านมาส่งมาตรา39นะเพิ่มอีก4 ปี นะ จากเนาะบำนาญ 4,350 นะเหลือบำนาญ 2,380 นะส่งต่อไปสิเจ้าค่ะส่งต่อไปนะส่งต่อไปอีก1 ปีเนาะจาก4,350 เนาะตอนนี้ได้ 2,380 จะเหลือนะเจ้าค่ะจะเหลือนะ 1,700 นะ 1,700 เอ้ย 1,500 1,752 เจ้าค่ะ นะ เอาไหมเจ้าครับพริกกับเกลือเดี๋ยวส่งไปให้ ทำไมเป็นคนชอบเล่นแบบว่าเล่นไสยศาสตร์แล้วเจ้าครับพี่หมอไม่ชอบ <laughs> พี่หมอไม่ชอบเอาซะเลยนะคุณชินภัทรเจ้าขา นะ เอาพริกกี่เข่งนะเอาเกลือกี่กระสอบดีเจ้าค่ะ